มีคนเปรียบเทียบว่าชีวิตคือการเดินทาง และแน่นอนว่าแต่ละชีวิตมีเส้นทางที่เป็นของตัวเอง ตอนเริ่มต้นอาจจะมีพ่อ มีแม่ มีครู เป็นพี่เลี้ยง ช่วยแนะ ช่วยชี้ทาง ซึ่งนั่นจะเป็นเพียงระยะหนึ่ง แต่ท้ายที่สุดแล้ว บนเส้นทางของชีวิตจริง เราเท่านั้นที่ต้องกำหนดเส้นทาง และก้าวเดินด้วยตัวเอง ระหว่างทางอาจจะมีเพื่อนร่วมคิด ร่วมเดิน แต่เราจะพบว่าระยะทางยิ่งไกลเท่าไหร่ เพื่อนร่วมทางก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น อาจจะเป็นเพราะฝีเท้าที่ไม่เหมือนกัน หรือเขาอาจจะแยกไปเดินบนเส้นทางที่เขาเลือก ซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนเรา ถนนของชีวิตจะมีทั้งตอนที่ราบเรียบ และตอนที่เป็นหล่มเป็นโคลน มีคด มีโค้ง มีสูง มีต่ำ ชีวิตบางคนอาจจะผันแปรถึงขนาดที่ว่ามีบางช่วงบางตอนที่ต้องลงไปอยู่ก้นเหว แล้วก็บางเวลาที่ขึ้นไปอยู่บนยอดเขา มีสำนวนที่คล้ายๆกันของหลายชาติหลายภาษา ที่เปรียบถนนของชีวิตไว้แทบไม่ต่างกัน อย่างเช่น ฝรั่งบอกว่า the higher you go the harder you fall ซึ่งมันหมายถึงว่า ยิ่งคุณขึ้นไปสูงเท่าไหร่ เวลาที่ตกลงมาคุณก็ยิ่งเจ็บหนักเท่านั้น หรือคนจีนก็จะมีสำนวนที่ว่า ฉี่เกาเฮ่อกว่า ฉี่แปลว่า เพลง หรือว่าโทนเสียงเพลง เกา แปลว่า สูง หมายถึงเพลงที่มีเสียงสูง เฮ่อ แปลว่าผู้ร่วม ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงผู้ร่วมร้องเพลง กว่า แปลว่า ไม่มาก หรือว่าน้อย ฉี่เกาเฮ่อกว่า พอรวมกันแล้วก็หมายถึงเพลงร้องที่มีทำนองเสียงสูงมากๆ คนที่จะร้องตามได้ก็น้อยลง อันนี้เป็นความจริง เพลงบางเพลงฟังแล้วไพเราะ แต่คนร้องมีโทนเสียงที่สูง คนอื่นจะเอาไปร้องตามก็ยาก ร้องได้อยู่คนเดียว เพลงก็ไม่แพร่หลาย สำนวนจีนนี้ใช้เปรียบเทียบกับคนที่มีความสามารถสูง ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูง ก็ย่อมจะมีเพื่อนน้อยลง หรืออาจจะเข้าทำนองภาษิตของไทยเราก็คือ ยิ่งสูง ยิ่งหนาว มันเหมือนเดินขึ้นยอดเขา ยิ่งขึ้นสูง ยิ่งอันตราย ยิ่งสูง ยิ่งเพื่อนน้อย ยิ่งสูง ยิ่งเดียวดาย ลองนึกดูก็แล้วกัน ตอนเป็นพนักงานทั่วไปเหมือนคนส่วนมาก คุณจะมีเพื่อนในระดับเดียวกันเยอะแยะรอบตัวที่สามารถพูด คุย เล่นหัวกันได้ ปรึกษากันได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณก้าวขึ้นไปเป็นผู้บริหาร ไปสู่ตำแหน่งที่สูง เป็นผู้จัดการ ไปเป็นหัวหน้าเขา เพื่อนก็จะยิ่งน้อยลง จะทำอะไรก็ต้องระวังตัว ถ้าพูดอย่างนี้แล้ว มันมิกลายเป็นว่า ถ้าฉะนั้นอย่าขึ้นไปสู่ที่สูงเลย ทำงานก็อย่าไปมีตำแหน่งที่สูงขึ้นเลย เคยเป็นเสมียนพนักงานอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นไม่ดีกว่าเหรอ เพื่อนเพียบ คนที่คิดเช่นนั้นก็คือคนที่หาความก้าวหน้าของชีวิตไม่ได้ ยิ่งสูงยิ่งหนาว คำนี้เป็นความจริง แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไม่ยอมขึ้นไปอยู่ที่สูง แต่มันหมายถึงต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับจะขึ้นไป ภูเขาไม่ใช่แค่เนินดิน แต่มันมีความสูงชันเป็นอุปสรรค คุณต้องมีศรัทธาต่อตัวเอง มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีความอดทนและมั่นใจ ไม่ล้มเลิกง่ายๆ ไม่ว่าจะพบอุปสรรคยากแค้นอย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือ เดินคนเดียวไม่ได้ คุณต้องมีทีม มีเพื่อนร่วมทางที่ดี ทีมและเพื่อนร่วมทางที่มีเป้าหมาย มีหัวใจเดียวกัน ช่วยกันแก้ปัญหาทุกอย่าง ไม่ทอดทิ้งกัน แล้วเมื่อนั้น เมื่อถึงเวลาที่คุณไปอยู่บนยอดเขา คุณจะยืนได้อย่างมั่นใจ โดยที่ความหนาวไม่ได้สร้างความทรมาน แต่มันคือความเย็นที่แสนสดชื่นใจพร้อม ทีมพร้อม เพื่อนพร้อม มีศรัทธาต่อตัวเอง สูงเท่าไหร่ก็ไม่หนาว